สวัสดีครับ Thai Machine Channel ครับผม วันนี้เราก็ มารายงานตัวกับท่านผู้ชม ในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาเอาเครื่องจักรขึ้นรถนะครับผม อยู่ที่หน้างานสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับ เราก็ มาขนย้ายเครื่องจักรกันนะครับ ไม่มี ตอนที่ รถถอยเข้าเสียบครับ ผมเป็นคนขับนะครับ ผมอยู่ข้างบน ก็เลยไม่ได้ถ่ายครับผม เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เครื่องขึ้นบนรถ โลเบสเรียบร้อยนะครับ ตีนกลางตีนข้างก็ ขึ้นท้ายเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วครับรถเครนยกขึ้น นี่ก็เหลือแต่ ขาสี่ขานี่นะครับไปขาหนึ่งแล้ว กำลังมัดอยู่นะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ สายอาชีพนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่เป็นบริษัท ผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับ ผมก็จะไป เอาเข็มปักดิน ที่หน้างานเกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรบางเขน ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ความเรียบร้อย ตัว body ก็ขึ้นรถ lashing เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็กำลังยกเหลือเท่านี้แล้วครับผมเหลือเท่านี้นะครับ เหลือขาสี่ขานี่ครับไปละสองเหลือสองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมงานวันนี้ผม หน้างานนะครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สายอาชีพนะครับ เนี่ยเข็มเจาะฐาน tower crane นะครับ น่าจะเจาะเสร็จเรียบร้อยนะ หน้างานก็คืบหน้าไปเยอะแล้วครับ tower crane ก็ยก pocket เทปูนครับ มันก็กด sheet pile คืบหน้าไปเยอะแล้วครับผมเครื่องจักร รวมนี้ก็รอคนย้ายนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ครับสายอาชีพ เดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ